สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อยากปล่อยน้องอยากปล่อย Sany sy สองหนึ่งห้า C Super ACE นี่เป็น serial อยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับถือว่ารถ รถที่ใช้ดีครับรุ่นนี้นะครับ ผลิตรุ่นแรกๆอ่า เอ ซี อี นะน้อง โอ้มีนี่เทรลเลอร์แบกครับนะ เทรลเลอร์แบก ตัวนี้ไปปิ้งไม่มีครับ สนใจปล่อยนะน้องปล่อยหรือว่าตัวนี้ปล่อยอยู่ที่สิบ หนึ่งสองห้าพี่น้องหรือว่าหนึ่งล้านสองแสน ห้าหมื่น นะครับมาต่อรองกันเอาศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง พี เอ็ม ยังไม่หมดนะครับ เจ็ดพัน เจ็ดพันเก้าสิบ ชั่วโมงครับนะ อ่าเจ้าของอยากปล่อยเพราะว่าแก แกไปจองที่ไว้แก จะซื้อที่พี่น้องนะซื้อที่ ก็เลยต้องปล่อยเพราะว่าแกมีหลายคันนะครับ หลอดไฟ แอล อี ดี เครื่องยนต์มิซูบิชินะครับ ซี เอ็ม ห้าสิบ สี่สูบเทอร์โบความเร็วอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำตีไปเลยครับยี่สิบสองตัน ใบแท็กนั้นแปดสิบเซนติเมตรนะครับ ความกว้าง roller แปดตัว การ์ดข้างละตัว carrier สองตัวครับ เครื่องยนต์นั้นเป็นมิตซูหนึ่งร้อยห้าสิบแปดพลังม้าครับสี่สูบความเร็วนะครับ วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาทีใช้ปั๊มคาวาซากิ เค เจ็ด วี นะครับ ตัวเดินคายาบ้า ปุงกี ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรนะครับ boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กและก็สามแฉก กระบอกไฮดรอลิกสี่ตัวนั้นสีดำหลอดไฟ แอล อี ดี จอเป็น แอล อี ดี ครับนะถ้าเป็นตัวใหม่ปัจจุบัน Sany ก็จะเป็น จอ touch screen นะครับ อ่า พี เอ็ม ตัวนี้น่าจะ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงครับนะตอนนี้ เจ็ดพันเก้าสิบ ก็ยังเหลืออีก สองพัน กว่า เต็มนะน้องนะครับ ดู ดูช่วงล่างนะ รถไม่ค่อยได้ใช้งานไหมน้อง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นครับต่อรอง ต่อรองนิดหน่อย อ่าท้ายอาจจะมีถลอกบ้างครับแต่ ไม่ใช่ปัญหาครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู อ่าตัวเดินครับนะ ตัวเดินก็คายาบ้า เฟรม โอโซ่ยังเต็มบูทไม่มีแตกครับนะ บูทไม่มีแตกครับ สดมาก เมื่อกี้ก็ยังสวยอยู่ ถือว่าโอเคนะครับ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น เอ ซี อี นะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาดูเครื่องหน่อย เครื่องปั๊มมาเป็นยังไง อ่ะ ยกตัวลอยนะครับ ไม่มีลงน้องไม่มีลงดูข้างล่างนะ ยังเปรี้ยอยู่ครับนะ พูดง่ายๆเต็มร้อยเลยรถบ้านๆน้องมือเดียวเลย เนี่ย ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสอง ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสอง ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสองครับเอาไปใช้ยาวเลย นี่ครับ เค เจ็ด วี มิตซูบิชิประหยัดเชื้อเพลิงครับ แล้วก็ เร็วครับเร็ว โอ้ roller นี่แปดตัวเลยนะ ยังรอกิ๊กครับ เจ็ดพันเก้าสิบชั่วโมง ยังไม่หมด พี เอ็ม ครับ อ่ะ มาดูหม้อน้ำไม่แล้วเนี่ยยังเปรี้ยเลย ระบบหล่อเย็น กรอง แบตเตอรี่ยังสดมากครับนะ ถือว่าไม่กิ๊กเลย หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทครับ เดี๋ยวจะพาไปดูปั๊มแล้วก็ดูเครื่องข้างข้างบนครับอ่ะ รอมาก เดี๋ยว โอ้บุ้งกีก็ ยังเต็มอยู่ครับนะ ดูในห้องครับแอร์เย็นฉ่ำ นี่เบาะ Sany โอ้แต่งด้วยครับนะข้างบนแต่งด้วย อ่ะ สุดครับ หน้าปัด นี่เดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อย ไม่เป็นไรครับ <laughs> ผมเลยขึ้นนะน้องแต่ว่ารอครับรอ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเอาไปเลย เดี๋ยวพาไปดูปั๊มกับเครื่องนี่ครับปั๊ม อ่าของ Sany ก็ เค เจ็ด วี ได้ไหมน้องยังเปรี้ยยังแห้งเลย อ่าช่างศูนย์มาเช็คตลอดครับนะทุกๆห้าร้อยชั่วโมงจะมานะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูเครื่องหน่อย สนใจเอกสารนี่แจ้งจำหน่ายนะครับ มิซูบิชิพี่น้อง สิบหกวาล์ว ซี เอ็ม ห้าสิบ ตัวนี้ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เอ๊ะ หม้อน้ำยังใหญ่เลย เครื่องสวยไม่เคยแกะน็อตครับเพราะว่าเป็น serial ตัวนี้มือเจ็ดนะ กิ๊กเลยครับเนี่ย เจ็ดพันเก้าสิบชั่วโมง รอครับอ่ะ สนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ก็โล่งดีครับนะโล่งมากเลย มาดูชุดแพรครับ โอ้ แพร Sany ดูแลง่ายพี่น้องเนี่ยแห้งกิ๊กเลย สายไม่เยอะ นะครับ โบสวิง หรือว่ามอเตอร์สวิง โอ้แห้งครับสะอาดเจ้าของดูแลดีครับ หล่อมาก ยังเหลืองอารามเลย นะดูเฟรมไหมน้อง เฟรม roller โซ่เนี่ยยังเปรี้ยเลย รถเสร็จงวดแล้วลังเจ็ดพันชั่วโมงเองครับนะ โอ้บูทยังเงาวับเลยไม่มีไม่มีแตกครับ sprocket ยังเต็มเลย ยังไม่เคยขยับน็อต จะมีบั้นท้ายที่ว่า สีอาจจะหลุดหน่อยไม่เป็นไรครับนะ คลิกมาก
เยอะๆ
บูมอาร์มไม่มีปะนะครับ นี่องกีก็ยัง หนาปึกอยู่ครับ ไม่มีเบี้ยวครับอ่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นครับนะ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ